เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ณ ที่สำนักงานตำรวจภูธรภาค ห้า นายทศพล เผื่อนอุดม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับตำรวจภูธรภาค ห้า แถลงข่าวการจับกุมกลุ่มขบวนการ ลักลอบลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ จับได้สองคดียึดยาบ้ากว่า เก้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่น เม็ด ไอซ์ ร้อยกิโลกรัม ผู้ต้องหา สี่ ราย
ของเราเองนะครับ ร่วมกับ กลุ่มผู้ค้าเดิมซึ่งเราเชื่อว่าเราทำการจับกุมไปแล้วถ้าเกิดสื่อมวลชนจำได้ตอนที่ผมย้ายมาครั้งแรกเนี่ย ที่จับได้ที่ช้างเผือก ที่ไล่จับช้างเผือกตอนนั้นได้ยาบ้าหกล้านเม็ด นะครับเป็นกลุ่มนายเสือ ตอนนี้ถูกออกหมายจับหลบหนีอยู่ฝั่งประเทศพม่าฝั่งตรงกระจาย ถนนเชียงใหม่พร้าวทั้งเส้นเลย นะครับในวันที่ในวันที่สิบสามนะครับ จนจนกระทั่งช่วงสามทุ่มวันที่สิบสาม เรามาเจอรถ เป็นอีซูซุ สีเทาทะเบียนสองแปดศูนย์สองโคราช นะครับคุมกระบะ มีผ้า พลาสติกคลุมกระบะเป็นรถต้องสงสัย นะครับ ก็ขับตาม ขับตามออกจากสันทราย นะครับเข้าแม่โจ้ เข้าแม่โจ้ สืบเนื่องจาก การวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือ เอ ไอ แล้วก็ License Plate ซึ่ง ท่านรองธนวัฒน์ธนรัตน์เนี่ยเป็นผู้พัฒนา เอ ไอ ตัวนี้ก็คือการวิเคราะห์ แผ่นป้ายทะเบียนด้วยระบบ ของลำปางเนี่ยร่วมกันกับกลุ่มเครือข่ายที่อยู่ต่างประเทศซึ่ง ซึ่งเราออกหมายจับไปแล้วนะครับ เป็นคนจ้าง
เรื่องการนำเอาเทคโนโลยีเอานวัตกรรมอะไรมาพัฒนาเพื่อให้ประสิทธิภาพผลในการทำงานให้ดีขึ้นนั้น ผมในฐานะผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่ก็จะ สนับสนุนแล้วก็ขับเคลื่อนให้ดียิ่งขึ้นไป ส่วนเรื่องของการบำบัดฟื้นฟูเยียวยานั้น ก็ต้องเป็นการทำงานร่วมกันกับทางทีมสาธารณสุข แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ผมจะมีการกระจายบทบาทให้กับองค์กรท้องถิ่น นะครับผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายอยู่แล้วให้มีบทบาทเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อให้สังคมเรามี
เลยเจ็ดแปดล้าน ผมนายอุดมปกป้องบวรกุลนายอำเภอเชียงของได้รับมอบหมายจากท่านชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้มาร่วมการแถลงข่าวผลการปฏิบัติงานด้านยาเสพติด วันนี้นะครับได้รับ การปฏิบัติการที่เชียงของเมื่อวันที่ สิบสอง เนี่ยจำนวน หก ล้านเม็ด
ก็เลยจำเป็นจะต้องใช้อาวุธปืนยิง ยางรถนะครับจนกระทั่งเข้าข้างทาง เข้าข้างทางจับกลุ่มของทีมงานกองกับสองสืบภาคเช่นเดียวกันที่ที่ติดตาม มันจะมีรายละเอียดก็คือ เอ่อจากการข่าวเราทราบเพียงแค่ว่าจะมีรถ อีซูซุ ไม่ทราบหมาย
ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็ ป้องกันและปราบปรามในส่วนของงานยาเสพติด เรามีจุดตรวจจุดสกัดนะที่มีความพร้อมและร่วมทำงานกับ หน่วยบูรณาการนะทุกทุกฝ่ายนะครับซึ่งก็เป็นเป็นผล จากการปฏิบัติทั้งเท่าที่เห็นนะครับในส่วน
โดยทั่วไปแล้วนะครับเรื่องหนึ่งที่สำคัญของเราก็คือการสกัดกั้นยาเสพติด ล็อตใหญ่ๆเพื่อไม่ให้เข้าสู่พื้นที่ตอนใน นะครับก็ เป็นการบูรณาการร่วมกันครั้งสำคัญครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ผมขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองแล้วก็ทหารที่ร่วมกัน นะครับติดตาม นะครับไม่ไม่ได้ ไม่ได้ พักผ่อนกันนะครับจนงานสำเร็จก็เพื่อความสงบสุขของของบ้านเมืองนะครับขอขอบคุณครับ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าค่ะ
ยาบ้าสารสำคัญก็คือเมทแอมเฟตามีนนะครับ มีเรื่อง ออกออกฤทธิ์
ค่ะ ท่านปณิธานแก้วติ๊บป้องกันจังหวัด
ธนรักษ์ศรีบุเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ northernnews เชียงใหม่ รายงาน